Hey, hey, feel your heartbeat. Hey, hey, shake your body. Hey, hey, feel your heartbeat. Hey, hey, shake your body. Hey, hey, feel your heartbeat. Hey, hey, shake your body. Hey, hey, feel your heartbeat. Hey, hey, shake your body. Johnny, beat it, beat it, beat it. Johnny, shake it, shake it, shake it. ที่เธอมีฉันมีพวกเรา Don't let me down. Don't let move it, move it, move it. Don't let love it, love it, love it. ได้มาลองไปกับเพลง Baby let's go with the flow. มันคิดถึงเหมือนโลกสั่นไหวมันคิดถึงเหมือนยืนไม่อยู่มันคิดถึงเหมือนเธอเกี่ยวถึงหัวใจ มันละลายพื้นมันรุ่งร้อนมันละลายฉันยืนไม่เป็นหัวใจดวงนี้จะลอยไปหาเธออ่ะช่วยกันร้องหน่อยแล้วปล่อยให้พื้นมันละลายปล่อยให้หัวใจได้ล่องลอยปล่อยคืนนี้ให้เป็นคืนของสองเราแค่อยากอยู่ด้วยกันตรงนี้ Johnny, beat it, beat it, beat it. Johnny, shake it, shake it, shake it. ที่เธอมีฉันมีพวกเรา Don't let me down. Don't let move it, move it, move it. Don't let love it, love it, love it. ใจมันลองไปกับเพลง Baby, let's go with the flow. ใจคิดถึงแค่เธอสบตาใจคิดถึงฉันยืนไม่อยู่ใจคิดถึงเหมือนเธอเกี่ยวถึงหัวใจ มันละลายหัวใจรุ่มร้อนมันละลายฉันยืนไม่เป็นหัวใจดูเหมือนจะลอยไปหาเธอปล่อยให้พื้นมันละลายปล่อยให้หัวใจได้ล่องลอยปล่อยคืนนี้ให้เป็นคืนของสองเราที่อยากอยู่ด้วยกันตรงนี้ Johnny, beat it, beat it, beat it. Johnny, shake it, shake it, shake it. ที่เธอมีฉันมีพวกเรา Don't let me down. Don't let move it, move it, move it. Don't let love it, love it, love it. ใจมันลองไปกับเพลง Baby, let's go with the flow. Hey, hey, shake your body. Hey, hey, feel your heartbeat. Hey, hey, shake your body. Hey, hey, feel your heartbeat. Hey, hey, shake your Hey hey feel heartbeat Hey hey ปล่อยให้คืนมันละลาย ปล่อยให้หัวใจได้ล่องลอยอ่ะใช่แล้ว ให้เป็นคืนของของเรา ให้อยากอยู่ด้วยกันตรงนี้ Try to beat it, beat it, beat it. Try to trick it, trick it, trick it. ที่เธอมีฉันมีพวกเรา Don't let me down. Don't let move it, move it, move it. Don't let love it, love it, love it. ใจมันลอยไปกับเพลง Baby let's go with the flow. ที่เธอมีฉันมีพวกเรา Don't let me down. Don't let move it, move it, move it. Don't let love it, love it, love it. ใจมันลอยไปกับเพลง Baby let's go with the flow.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไอซ์นะคะจาก True Fantasia นะคะ ก็ อยากจะ บอกทุกคนเลยว่าวันนี้รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มาร่วมงาน Love and Share Charity ในวันนี้นะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะที่อยู่ที่นี่เลยนะคะ ทั้งชั้นบนแล้วก็ตรงแถวๆนี้ด้วยนะคะ มาร่วมกันทำบุญกันเยอะๆค่ะ เพราะว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะนำไปทำบุญให้กับครอบครัวพี่ๆทหารทุกคนนะคะ ก็ ช่วยกันทำบุญกันเยอะๆนะคะ วันนี้ไอก็มีรุ่นพี่มาอีกหนึ่งคนค่ะ คราวนี้มาฟังเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งกันบ้างรู้ไหมคะว่าใครจะออกมาร้องเป็นคนต่อไป ใคร อะไรนะคะ ใคร อ่า คนนี้นี่เขามีซิงเกิลใหม่นะคะ ตอนนี้กำลังแซ่บมากๆเลยกับเพลงแบบเมอร์จุงเบยนะคะ กับพี่ไทยค่ะ